คุณหมอทำไมดื่มเหล้าเมาแล้วไม่หื่นเหมือนในละครเลยอันนี้น้องผู้หญิงถามมาแสดงว่าต้องดูละครมาแล้วมีนักแสดงเนี่ย <laughs> เขาดื่มเหล้าแล้วมีอารมณ์ทางเพศอันนี้ก็เลยถามว่าทำไมดื่มเหล้าเมาแล้วไม่หื่นเหมือนในละครเลย
คำถามนี้นะระดับของแอลกอฮอล์ในเลือดซึ่งส่งผลต่อพฤติกรรมในร่างกายนะคะในระดับที่ไม่ได้สูงมากก็จะทำให้มีความสนุกสนานเพิ่มมากขึ้นซึ่งระยะนี้ก็เป็นไปได้ที่บางทีอาจจะทำให้หื่นขึ้นได้แต่ผลโดยรวมของแอลกอฮอล์แล้วจริงๆอ่ะมันทำให้ไม่หื่นค่ะ
ค่ะ อืม
คือบางคนก็ทำให้ง่วงจนหลับไปเลยไม่
ค่ะ
work ไปใช้อย่างอื่นแทนนะจะ
ค่ะ
work กว่าค่ะ
<laughs> ค่ะลองดูนะคะจริงๆแล้วดูละครเนี่ยก็อย่าไปเชื่อซะทุกอย่างนะคะต้องดูที่ความเป็นจริงด้วยบางคนบอกดื่มเหล้าดีกว่าจะได้กระตุ้นอารมณ์ทางเพศดื่มเยอะก็หลับไปนะคะก็ไม่สู้เหมือนกันนะ
ดื่มเยอะก็คือไม่หลับไปเลย
อา <chuckles> หลับไปเลยนะคะ